สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนชุมชนใหม่ โรงเรียนชุมชนใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 8 หมู่บ้านชุมชนสาธิตวลัยลักษณ์พัฒนา ตำบลไทยบุรี อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช มีเนื้อที่ 50 ไร่ จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปรัชญาโรงเรียน ส่งเสริมเทคโนโลยี ผสานวิถีไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทดี มีความพอเพียง วิสัยทัศน์ ภายในปีพุทธศักราช 2569 โรงเรียนชุมชนใหม่ จัดการศึกษาตามมาตรฐาน สอดคล้องกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ส่งเสริมคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ตราประจำโรงเรียน เป็นรูปเสมาธรรมจักร และมีอักษรย่อของโรงเรียน ช. จุด ม. จุด อยู่ตรงกลาง สีประจำโรงเรียน สีแสดม่วง สีแสด หมายถึงความกล้าหาญที่จะคิดสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามและถูกต้อง กล้าคิด กล้าทำอย่างมีเหตุผล สีม่วง หมายถึงความสูงส่งของสติปัญญาที่มีความสง่างาม ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นแคแสด ต้นแคแสด เป็นไม้ยืนต้นที่สูงสง่าและสวยงามมาก มีดอกสีส้มแสด มองแล้วสวยสะดุดตา เป็นดอกไม้พื้นบ้านของไทย ประวัติความเป็นมาของโรงเรียน สืบเนื่องจากการจัดตั้งมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ขึ้น ที่ตำบลไทยบุรี อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ในพื้นที่ 9,400 ไร่ เมื่อวันที่ 29 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2535 ทำให้มีความจำเป็นต้องอพยพราษฎรที่อาศัยในพื้นที่ เพื่อใช้ที่ดินในการก่อสร้างมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ไปตั้งชุมชนแห่งใหม่ขึ้น ในพื้นที่จำนวน 3,600 ไร่ ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จัดไว้ให้ โดยใช้ชื่อว่า ชุมชนสาธิตวลัยลักษณ์พัฒนา ปัจจุบันมีราษฎรอาศัยอยู่จำนวน 1,200 ครัวเรือน ความต้องการปัจจัยพื้นฐานของราษฎรในชุมชนนี้ นอกเหนือจากถนน ไฟฟ้า แหล่งน้ำ และพื้นที่ทำกินแล้ว ซึ่งมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ร่วมกับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม จัดสรรให้ครอบครัวละ 5 ไร่แล้ว แต่โรงเรียนก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ชุมชนสาธิตวลัยลักษณ์พัฒนามีความต้องการ จึงได้จัดตั้งโรงเรียนชุมชนใหม่ขึ้น ในพื้นที่ที่ได้รับการจัดสรรจากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจำนวน 50 ไร่ เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2538 โดยมีนายสมปองขาวสมบูรณ์ เป็นผู้บริหารโรงเรียนคนแรก
ปัจจุบันโรงเรียนชุมชนใหม่บริหารงานโดยนายไฟซอ หยิโกบ โดยมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 15 คน และมีนักเรียนในปีการศึกษา 2567 จำนวน 194 คน
ในการบริหารจัดการโรงเรียน ภายใต้การกำกับดูแลและติดตามจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนชุมชนใหม่ ที่มีดาบตำรวจการุณ พุทธคุ้ม ทำหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะกรรมการตามองค์ประกอบอีกจำนวน 8 คน ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนชุมชนใหม่ มีอาคารเรียนอาคารประกอบดังนี้ 1. อาคารเรียนจำนวน 4 หลัง มี 18 ห้อง 2. อาคารสำนักงานโรงเรียนจำนวน 1 หลัง 3. อาคารอเนกประสงค์จำนวน 1 หลัง 4. ห้องน้ำจำนวน 3 หลังมี 12 ห้อง 5. สนามบาสเกตบอลจำนวน 1 สนาม 6. สนามฟุตบอลจำนวน 1 สนาม 7. บ่อเลี้ยงปลาจำนวน 1 บ่อ โรงเรียนชุมชนใหม่ มีการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดการศึกษาตามมาตรฐาน สอดคล้องกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ส่งเสริมคุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ สามารถปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง โดยใช้วิธีการ PDCA P คือ Plan ขั้นเตรียมการ D คือ Do ขั้นดำเนินการ C คือ Check ขั้นวัดผลประเมินผล A คือ Action ขั้นพัฒนาและปรับปรุง โดยมีวิธีปฏิบัติดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นเตรียมการ Plan โดยการประชุมครูเพื่อชี้แจงรายละเอียดโครงการ และแต่งตั้งกรรมการ ขั้นที่ 2 ขั้นดำเนินการ Do ตามฐานการเรียนรู้ 14 ฐานการเรียนรู้ และ 2 กิจกรรม โดยการฝึกปฏิบัติจริงตามฐานการเรียนรู้ ขั้นที่ 3 ขั้นวัดผลประเมินผล เช็ค มีการนิเทศติดตามและสรุปรายงานผล ขั้นที่ 4 การพัฒนาและปรับปรุง Action มีการนำข้อมูลและปัญหาที่พบจากการประเมินมาแก้ไขหรือพัฒนาให้ดีขึ้น เพื่อดำเนินกิจกรรมในปีต่อไป ผลจากการดำเนินงานตามกระบวนการ PDCA 1. ทำให้โรงเรียนมีฐานการเรียนรู้ในโรงเรียนจำนวน 14 ฐาน 2 กิจกรรม 2. นักเรียน80%มีความรู้ความเข้าใจจากการฝึกปฏิบัติจริงตามฐานการเรียนรู้ 3. นักเรียน100%ได้มีการขยายผลต้นกล้าพอเพียงไปสู่ครอบครัว โรงเรียนต่างๆ และสู่ชุมชน 4. นักเรียนมีความรู้และได้ประสบการณ์ตรงจากแหล่งเรียนรู้ที่มีในโรงเรียน สอดคล้องกับ CHM4 ร่วมโมเดล คือ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมภาคภูมิใจ ขอบคุณค่ะ
เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง